ระวังหกนะ นี่ค่ะ
โอเค
ที่อยากถ่ายรูป
อู้ระวังนะครับ ไอ้เต้า โอเค เบอร์เกอร์มีห้าอัน แต่สั่งมาจนมันเย็นแล้วอ่ะ มันหนาว
เขามีขายเหรอ
ใช่ นี่ทุกคนบอสมาทานมาม่าด้อมด้วย แจกฟรีค่ะ แต่ว่าเข้าด้อมได้นะคะ
แจกมาม่าฟรีที่งานด้วย
แต่ว่าเข้าด้อมได้นะคะ
เอาครัวจากตรงนี้
ขายดีนะ
เหมาเซเว่นแล้ว
ซื้อมาเพิ่มมาเนี่ย
ใช่
แต่ว่า
สแกนได้นะคะ
ด้อมใคร
ด้อมสแน็คไผ่หลิวค่ะ ด้อมแน็กหลิว ใช่ ด้อมมะพร้าวแน็กหลิวค่ะ
โอเค
ได้ นี่นี่เอารสอะไรดี
พี่เอา
ไม่มีใครเข้างานแล้วทุกคนมา
กินมาม่า
สำเร็จรูป นี่นี่ยูก็เอากับเขาเหรอ นี่นี่ยู
บอลนวัดเปิดคนแรก แล้วพี่ฟ้ากับสแน็คก็ออกมาตาม แล้วทุกคนก็มาหมดเลย
ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่เลยนี่นี่
ต้องใส่น้ำใช่
ต้มยำด้วยนี่นี่ you eating ต้มยำ
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
น้องเน็กอยู่นู่น
ฮอสฮอสไป
ทุกคน น้องเน็กกับบอสอยู่นู่นน่ะ เฮ้ทุกคนเห็นน้องเน็กกับบอสไหม นี่
ขึ้นปีนขึ้นไปดิ
ปีนเลย จะจับให้จิ๋วจับขนาด น้องเน่
พี่เขารอพี่เขารอ
แต่พวกเนี้ยครับ
ก็คือขออนุญาต หนูขออนุญาตนะคะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ทุกคนก็คือกลายเป็นโต๊ะปาร์ตี้มาม่า แล้วมันเป็นโต๊ะด้วยไงตรงนั้นอะศูนย์สี่เก้าสี่เก้าสองใช่
ชอบมากกับการที่เอาเบอร์เกอร์เข้าไปให้แล้วบอกว่า
มีมาม่า
พี่อยากกินมาม่า
เหนื่อยขอจับหน่อย
ฮะ
โอ้
ไหน
เสียบไปตรงนั้นลูกเรา แท่นชาร์จอย่างเดียว
ชาร์จอะไรอ่ะ
แท่นชาร์จ
มีใครเห็นแท่นชาร์จอะไรตรงนี้ไหมไม่เพราะว่าทุกคนใช้
ไม่มันออกจากตรงนี้แท่นชาร์จแบบแท่นชาร์จ
ทุกคนเราเหมามาสี่เซเว่นแล้ว แล้วเราลูกกับบอสกับพี่ฟ้าดันมาตอนที่เหลือแค่ไม่กี่รถ
เราก็หาอยู่ส่งมาส่งมาพี่จะชาร์จแบตพี่จะชาร์จแบต พวกนี้มันเก็บ้โถ่เอ้ย
เฮ
ไปไหนเห็นนะ ไปไหนเห็นนะพี่ริมอ่ะ
อะไร
ไปไหนมาเห็นนะ
ก็ไปไงก็ถูกไงก็ไปนู่นไง
ไปไวมากนะ
ฮะ
นี่น่ารักจัง
ไม่ไม่มันชาร์จทิ้งไว้ข้างตรงนี้
เนี่ยก็ชอบค่ะ
เป็นนานๆ
แม่ปอเปียะเอาหรือยังคะ
เปียกินมาม่าไหมคะ
มีหมูสับไหมคะ
มันพวกหนูอะเหมามาห้าเซเว่นแล้วค่ะแจกไปจนหมดอีกรอบหลายรอบเลย
หนูเหมาเซเว่นมาหมดแล้ว
เหลือซุกี้ทะเลค่ะ ใช่
งั้นหนูเอาหมึกมะนาวก็ได้ค่ะ หนูเอาหมึกมะนาวดีกว่า
ค่ะ
ปล่อย ไม่โค้กของหนู ทุกคนเอาโค้กลงเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวหาย รู้สึกโค้กเดี๋ยวโดนขโมยละ
ปกป้องโคก
เสียใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ได้กินเหมือนงานนั้นน่ะ
ทุกคนดูนะ กาน้อยนี้ <laughs> เลี้ยงทุกคน
หนูขนกันมาเองเหรอ
ขนมาจากกรุงเทพค่ะ ใช่
อ่า
<laughs> แม่อย่าไลฟ์อย่าถ่ายหน้านะคะ พี ดี พี เอ
คนขอบคุณด้อมสแน็คเพลงอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนทุกคนหลบหน้า โดดงานมาชัวร์เลย เจ้านายไม่มาดูบล็อกพี่หรอก
ไม่ใช่ค่ะ
คิดถึงไผ่หลิวไหมคิดถึง
คิดถึงค่ะ คิดถึงค่ะ
คิดถึงหรออยากให้ไผ่หลิวชนะชวนชวนอะไรนะรายการชวนไหม
อ่า นี่ค่ะสองสอง คิดถึงค่ะ รอเขา ทุกคนคะ แม่ปอเปียะถ่ายแล้วค่ะ เราจะทำการฟ้องค่ะ ทุกคนดูสิ่งนี้ เราคือโดดโต๊ะหนีอะ โอเค ด้อมแน็กหลิวชอบหนีกล้องค่ะแม่
กลัวค่ะ
พี่บอกอย่าเอารสหมึกทะเล หมึกมะนาวหมึกมะนาวหมึกมะนาว
บอสเอาน้ำเปล่าไหมคะ
มาเดี๋ยวเข้าด้อมเดี๋ยวเข้าด้อม
จิโอน้ำเปล่าให้บอสหน่อย อ๋อโอเค อะไรนะ
บอสรอแป๊บนึงได้ไหมคะ
อ๋อ นี่ค่ะ อี โอเค เดี๋ยวรอรอร้อนได้ไหมคะบอส บอสอยากสดความร้อนใช่ไหมคะ
โอ้ทุกคนตั้งสามพันเจ็ดร้อยกว่าคน
แต่ก่อนห้าพันค่ะ แต่ว่าพวกหนูปิดด้อมไม่ให้คนเข้าแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบมัน
มะพร้าวคืออะไรอ่ะ
มะพร้าวคือคือแต่ก่อนแน็กหลิวไม่ใช่เรือค่ะ แบบพวกหนูแบบ ship แบบสแน็คอกหักอีกห้าชั่วโมงแบบเกาะลูกมะพร้าวไม่ได้เป็นเรือ ก็เลยเรียกกันว่ามะพร้าว
อ๋อเมื่อก่อนมันมีเรือ
มันไม่มี moment ไงค่ะแต่ก่อนอ่ะ มันแบบ shipper แบบ
งั้นพี่ตอบว่าเรือ
ได้ค่ะ เพราะแต่ก่อนมันเรียกว่าเรือไม่ได้ค่ะแม่ <laughs> มันเป็นลูกมะพร้าว
เพราะเขาตัวเล็กกันเนาะ
ใช่
เอาเลยเข้าแล้วนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณครับ
ตอนหนูไปศรีราชาหนูเอา
เออเกาะพี่ไว้
ถังใหญ่ไปแล้ว มันเหลือหนูก็เลย
น้องแม่
ไม่ค่ะหนู
สรุปเราไม่เข้าไปเลยเหรอ
ตาเล็กตาน้อย มามีมีมีต้องอยู่นี่ให้หนูเกาะ
เออเออเอา
<laughs>
มาไม่ได้
อืม
เนี่ยต้องเดินจาก
สวัสดีค่ะน้ำร้อนเพิ่มได้นะคะ
ไป
เขาบอกให้มีสองกา
อ๋อ สปอนเซอร์การน้ำร้อนเข้าได้นะคะ
อันนี้มาไกลหนูมาอย่างเงี้ยง่ายอะ
เงินในบัญชีหนูก็ติดลบอยู่ตอนนี้
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเชอเอมร้องเพลงนี่
ใช่ค่ะ ไปร้อยเอ็ดกันต่อได้ค่ะ
เชอเอมร้องเพลงไม่
ใช่
เนี่ยท็อปหก
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปอเปียะค่ะแม่ปอเปียะดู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 มีคนเปิดค่ะ
ดูมันดูมัน
ทุกคนดูจิ๋วเปิดสิ่งนี้
แล้วเรา donate เหรอ
<laughs> จิ๋วเปิดสิ่งนี้ให้แม่ปอเปียะ
เรายื่นหมูยื่นแมวถ้าเรายังไม่ได้มาม่าเราก็ยังไม่
<laughs>
เออใช่ เร็ว
ความหวังสรุปอยู่ดีๆ
อุ้ยแล้วเหมือนหนูขับรถเลย
<laughs>
ทุกคนชอบฝากทุกอย่างไว้กับหนู
ซาเน่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ออกมาเฮาเดฟ้าเดี๋ยวพี่ไปดูข้างในก่อน
ใช่
ได้
ได้ค่ะได้เดี๋ยวเตรียมไว้รอ
เดี๋ยวหนูวางไว้ให้ตรงนี้
ได้เลย
อ้าวได้แล้ว
เฮ้ย
ทุกคนพร้อมเสี่ยงไหม
ทุกคนดูนะคือทุกคนอ่ะคนยืนกดดันการน้ำร้อน
มีควันถือว่าใช้ได้อ่าแค่นี้ยิ้มแล้ว
<laughs> นี่
จริงก็อยากถ่ายคู่กับพี่ชีไปหน่อยนะ
นี่นี่เราได้บัตรเข้างานละน้องจากพี่คนนี้ด้วยลินออนไลน์ ใช่ค่ะ
ถ้าได้ไปใช้ไหมลูก
ขอบคุณค่ะไปค่ะ
พี่ขอโทษด้วยนะมันเกิดเหตุการณ์ที่
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ก็แบ่งปันกันไปลูก
อ๋อแล้วน้องที่หนูร้องไห้
ใช่
เกินการ
เห็นลูกไหม
เป็นผู้ประสบ
ใช่ความหวังของทุกคนคือการน้ำร้อนเรามีอันเดียวด้วย นี่
ได้ได้บัตรแบบไหนอะบัตรไปที่คณะหรือเปล่าหรือว่า
อ่อนเนี่ยหูถูก
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
นั่นคืออะไรจากอ่าจองโรงแรมไว้
ใช่ วันที่ยี่สิบห้าถ้าไปได้ถ่ายรูปกับแน็กไหมคะ
ค่ะ
ต้องรอด
ไม่
ู
ต้องดูหน้างาน
ต้องดูหน้างานใช่แต่ว่าทุกคนไปเถอะ
ถ้าคนไม่เยอะมากก็
แค่เห็นหน้าลูกก็ดีใจแล้ว
แต่ได้ยินพูด
น้ำร้อนยัง
ยืนซดเลยด้วยซ้
<laughs>
ไม่รู้ว่าส่วนตัว
เราทำยังไงให้อุ่นเบอร์เกอร์ได้
ำกลับไปเวฟที่โรงแรม
อาจจะมาส่วนตัวหรือเปล่า
มีเบอร์เกอร์กุ้งด้วยนะคะบอส
ตั้งใจตายไม่ต้อง
<laughs> ค่ะอ๋อค่ะค่ะบอส <laughs>
บอสดูแล้วแล้วเขามาเก็บเงินหนูด้วย
ไม่อันนี้คิว
บอส
อาร์ code ด้อม
ดอม
หนูหนูขอมาม่าแล้วเขาส่ง
คิวอาร์โค้ดด้อมค่ะ
คิว อาร์ code มาให้
เขาด้อม
ไม่ใช่ตะกี้
ไปเขาลูกเขา
ตะกี้เลขที่บัญชี ตะกี้เลขที่บัญชี นี่
<laughs> พี่ฟ้าสนใจสแกนไหมคะ
ชวนเข้าด้อมชวนเข้าด้อม
แน็กสนใจ
ยื่นมาม่าเสร็จปุ๊บยื่นยื่น คิว อาร์ code เลขที่บัญชีให้โอน ค่ามาม่า
บางทีคนเรามันต้องใช้เงิน
พี่ฟ้าสนับสนุนมาม่าวันพรุ่งนี้ไหมคะวันร้อยเอ็ดไหมคะ วันน่ารักใช
เอ็นดูเขาเนาะใส่ชุดโพเอ็มกินกินมาม่าเนาะ
่ <laughs> แม่ปอเปียะแซวพี่ฟ้า
กินยำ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 
ตอนแรกก็หนาวอยู่หรอกตอนนี้เริ่มร้อนเหงื่อออก
เออ
ไม่ค่ะ คือต้องเดินแล้วนะ ทีมงานตามหาแล้วนะ รู้ยัง
น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวก
งานถามหาบอสอะค่ะ เขาพิมพ์กันในนี้
แฟนพี่ชิว
ติดธุระอยู่
ติดธุระอยู่ ทุกคนฝากบอกในงานว่าบอสติดธุระอยู่หน่อย
เราก็ทำงานของเราค่อนข้างจะรุ่ล่วงแล้วนะกล่าวแล้วอะไรแล้วนะ เราอะไรกับเรา
อ๋อเขาบอกว่าขอมาม่าแน็กหลิวหน่อยค่ะ เอ๊
อ่าอันนี้มีโอกาสเนาะ
หลิวเข้าไปดีแล้วปล่อยเขาไปเถอะ
ะ เอาไม่ได้ค่ะ
ถ้าไม่ดีก็กลับมาเอง
แหมสงสารคนนู้นสงสารคนนู้น
อะไร
สงสารใคร
<laughs> สงสารคนนู้น
อย่าร้องไห้นะลูก
ไม่ไม่มีคู่สีเลยตอนเนี้ย
เออ
อย่าร้องไห้นะลูก
ไม่งั้นละไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
เออ เออ
เออปากแข็งปากแข็ง
ไม่งั้นนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
ไม่คิดถึงเลย
ไม่ได้คิดถึงครั้งเดียวคิดถึงตลอด
ซาแนเคยฟังเพลงไม่คิดถึงเลยไหมลูก
ติดต่อไม่ได้ด้วยที่สำคัญคือติดต่อไม่ได้ด้วย
ใช่ติดต่อไม่ได้ค่ะบอส
นี่กูถ่ายแล้ว กูไม่ลง
เขาไม่ให้เอาเครื่องมือสื่อสารไปเลยสักอย่างเดียว
มันเอาอีกแล้ว
ใช่ พอลูกเหงาทั้งคู่เออแต่เดี๋ยวมีวายเขาเปิดวายไว้แล้ว ใช่ประเด็นคือตรงนู้นอะเปิดวายไว้ แต่ว่าทุกคนอะมาโซยมาม่าอยู่
มาเดี๋ยวพี่โอนให้
แม่ปอเปียะคะแม่ปอเปียะ
อุ้ย
อุ้ย
รหัสอะไรเหรอ
ศูนย์สี่เก้าสี่เก้าสองศูนย์สี่เก้าสี่
มีไถเงินกันด้วยเหรอ
<laughs> แม่ปอเปียะอยากโอนด้วยความสมัครใจค่ะบอส
ต่อยอดค่ะบอสต่อยอดไปค่ะ
เดี๋ยวมีร้อยเอ็ดต่อค่ะบอส
บอสบอสสนใจไหม
ต่อยอดต่อยอด
ใช่ นี่ทุกคนแม่ปอเปียะโดเนท อืม
เปีย
โอเคค่ะบอส
เฮ้ยใช่มอง
นานๆจะมาหนาวทีก็ดี
ใช่
แต่บรรยากาศมันดีดีเวลาหนาว
อ๋อไม่รู้อ่ะไม่มีอ่ะ
โอนแล้วสองร้อย
เฮ้ โอ้ยขอบคุณค่ะ อืม
อายคนไหม
เขาบอกว่าแม่ปอเปียะอย่าลืมเต้นฮักเลยค่ะ
อ่า
<laughs> แม่ปอเปียะไปแล้ว ใช่
พี่ไปถ่ายรูปกับพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จับไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูป
ถ้าช้างต้องเข้าแล้วว่างั้น ได้ค่ะ นี่ สวยมาก บอสภูมิใจมากแน่เลย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เอา
เผื่อมีอะไรขึ้นมาตำรวจได้ตามถูก
เอา bye bye นะเต้า
เอาอะไรเอาทิชชู่
อะไรนะหนู
เอาไหม ทิชชู่ เอาลิปมัน
อันนี้คืออะไรเนี่ย โอนดิ โอนดิ
สแน็คถามว่าอันนี้คืออะไร โอนดี เจี๊ยมากสแน็คเข้าด้อมหรือยังอ่ะ เอาเอา อุ๊
บาย บายได้เดินไหมนะ
bye bye เต้า น้องเน็กจบงานไปไหนต่อ เออ
ถามว่าอันนี้คืออะไรดิ โอนดิ รักพี่กว่า
ไปเก็บอันนั้นทิ้ง เดี๋ยวคนจะเก็บไปทำอย่างอื่น จิ๋วเนี่ยถุงไปใส่ทิ้ง แน็กสแกนยังลูก เมื่อกี้ถามว่าน้องแน็กเข้าด้อมยังแน็กบอกออกแล้ว แต่พี่ฟ้าน่ารักมากเลยอ่ะ ตอนแรกเอาเบอร์เกอร์กุ้งไปให้สแน็คกับพี่ฟ้าใช่ไหม เพราะว่าลูกบ่นกันว่าหิว แล้วทีนี้พอเอาเข้าไปแล้วพี่ก็เลยถามลูกว่าเอามาม่าด้วยไหม แล้วพี่ฟ้าก็เลยถามว่าแจกอยู่ตรงไหน แล้วพี่ฟ้าก็ออกมาทุกคน